ี่ถ่ายวิดีโอไว้เออถ่ายวิดีโอไว้สวยมากสวยมากมันเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมากครับเพราะว่าขึ้นมาจากเอ่อน้าอุรยาประมาณชั่วโมงไม่ได้ยอดครับกระถิงสตัวยอดมากสหรัฐอเมริกกระทิงสองตัวบ้าไหนน้อยกระทิงสองตัวหาง่ายๆครับมีนี่กับนี่ฮะบ้านนี้บ้านไหนหน้อยโอ้ไหน่เน้่รองย ใส่ป๊อปเลยอ่ะนี่ดิถ่าย้วยกันหน่อยจ้ามันไม่เือต้ดเร็นะ้ามันบินมันนอ่อบินมากว่าไปน้กอมันบินแลไม่เจแสดงว่าตรงนั้นต้องเป็นน้ำตกใช่ไหมเห็นมาว่ามันมีไอน้าโผล่ขึ้นมาเหาหินตายรูป้องเรือ ทางนี้มีขนาดกว้าง5-8กิโลเมตรยาว